สั่งอาหารเหนือกินเพื่อนที่กรุงเทพ vs เพื่อนที่เหนือครับ
ถ้าหากพูดถึงอาหารเหนือ พวกคุณคิดถึงเมนูอะไรกันครับ วันนี้ส่งการบ้านตอจอวอพี่โค้ดจะลองส่งให้มอสที่มาจากลำพูน ลองสั่งอาหารเหนือกินกับเพื่อนที่เหนือ และสั่งอาหารเหนือกินกับเพื่อนที่กรุงเทพมันจะต่างกันยังไง
กินไหมไส้อั่ว
ไม่กิน
ทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่เคยชอบ
มีแต่พริก
มีแต่พริก
ลาบควายดิบไป เริ่มครับ ไปดูกัน
สนับสนุนโดย เดอะธนาอารายเกาะเต่า ให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ พบกับความสุขของการพักผ่อนอย่างแท้จริง
และนี่คือเมนูทั่วไปที่คนกรุงเทพสั่ง
ทำเพราะอาหารเหนือแบบเนี้ยมันมีมาก่อนที่คนกรุงเทพชอบหรือเพราะคนกรุงเทพชอบก็เลยจัดไอ้แบบนี้
จริง ๆ แล้วเซตอาหารเหนือเนี่ยคนภาคเหนือเอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ที่มาเยี่ยมมาหาอะไรอย่างนี้
อันนี้แหละมันทำให้คนรู้จักอาหารเหนือ
ใช่
ใช่แล้วออเดิร์ฟเหนือเป็นการรวบรวมเมนูที่คนกรุงเทพกินทั้งนั้นเลย มอสเลยลองพาเพื่อน GoodDay มากินอาหารเหนือด้วยกัน
เปิดตัวคนที่จะมากินอาหารเหนือที่กรุงเทพกับเราครับ นี่คือเบส นี่คือแตงโมสองคนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่กินอาหารอร่อยที่สุด ปกติที่เราสั่งอาหารเหนือ ส่วนใหญ่จะสั่งเมนูอะไร
ไส้อั่วอย่างแรกเลยชอบกินมาก
อ่ะไส้อั่วรู้จักไส้อั่ว
รู้จักข้าวซอยเนื้อแต่นี่อันนี้เป็นข้าวซอยไก่
อ่าข้าวซอย
นี่แค่นี้แหละทั้งชีวิต
คนกรุงเทพแบบเป็นอย่างนี้เยอะนะ
เพราะว่าเริ่มต้นประเภทนี้แหละข้าวซอย
ใช่
ไส้อั่ว
แคบหมู
แคบหมูน้ำพริกหนุ่ม
แค่นี้แหละ
ใช่
basic
ถ้ากินเหรอ กินอันนี้บ่อย
น้ำเงี้ยว
เออน้ำเงี้ยวกับน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอะ
แต่มาดูกันซิว่าคนเหนือจริง ๆ เขาจะสั่งเมนูอะไรกัน ส่งการบ้านตอจอวอวันนี้ เลยพากันมาอยู่ที่ลำพูนร้านนี้ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านลาบลุงเล็กครับ นี่ ตรงเนี้ยก็คือบ้านลุงเล็กต่อออกมาหน้าบ้านก็จะเป็นใต้ถุน ก็จะมีร้านอยู่ตรงนี้เลย
โอ้โห นี่แหละของแท้ บรรยากาศร้านลาบลุงเล็กที่ลำพูน local จะจัดไปเลยครับ
เดินเข้ามาภายในร้านนะครับ บรรยากาศของร้านลุงเล็กก็คือเป็นบรรยากาศที่ทำกันเองในครอบครัว โซนนี้คือโซนทำอาหารของลุงเล็ก อันนี้คือโซนหั่นผักต่างๆ แล้วก็เครื่องปรุง นี่มีแยกโซนอย่างชัดเจนนะ
นี่ร้านอาหารจริงเหรอ
ร้านอาหาร
นี่มันบ้านญาติอันนี้มันบ้านญาติ
ใต้ถุนหน้าบ้านเขาอะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นตู้เย็นแบบนอน แต่ที่นี่ลุงเล็กเขาปรับตู้เย็นเป็นแนวนอน เพื่อที่จะสามารถแช่ของได้แช่ฟรีซได้ลุงเล็กผมเปิดพอได้ก็
โอ้โหคลาสสิกคลาสสิก
นี่นี่
เฮ้ยร้านนี้ดีมาก
เปิดได้
ใช่ตู้ต้องแบบนี้
เป็นตู้เย็นเอาหงายนะ วางเป็นแนวนอน
เอามานอนแล้วก็เปิด
แล้วก็เปิดไงขึ้นมา
เฟี้ยวอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยคือร้านถ้าไปต่างจังหวัดอยากกินร้านแบบนี้เลยอ่ะนี่คือร้านในฝันเลยอ่ะ
และตอนนี้เพื่อนที่เรานัดไว้มาแล้วครับผม คุณคือใครครับ
ผมชื่อปอนครับ
เป็นอะไรกับผม
เป็นเพื่อนมอสครับผมตั้งแต่มัธยมละ
ลุงเล็กใจอย่างเฮากินครับวันนี้
มันนี่ยำกบ
ยำกบ
ยำกบแล้วก็ลาบเนื้อ
ครับ
ลาบควายลาบควายดิบ
ลาบควายดิบ
ลาบควายดิบแล้วก็คั่วแค่เขียด
คั่วแค่เขียดอันนี้บ้านๆเลยเนาะ
บ้าน
ครัวกับบ้านๆอยู่ในบ้านตัวเอง
วัตถุดิบต่างๆกับบ้านๆหมดเลย
เอออันนี้เดี๋ยวนี่อย่างต่อครับ
เดี๋ยวรอให้มันเย็นสักหน่อย
มันเย็น
ลุงเล็กลงมือทำทุกเมนูอย่างพิถีพิถันเลยนะครับเนี่ยพ่อครัวเพียงหนึ่งเดียวในร้าน
รอมันเย็นเอาไปอย่างไรครับ
อ่ะโชว์ลาบก่อนเนาะ
ซัวลาบ
อันนี้คือลุงเล็กกำลัง
กำลังยำลาบ
ยำลาบอันนี้เขาเรียกว่าน้ำเพี้ย
น้ำเพี้ย
แม่นน้ำเพี้ยน้ำเพี้ยคือขี้อ่อนของงัวของควาย
เออมันคือถุงถุงน้ำขี้อ่อนสักอย่างที่อยู่แบบใกล้ๆกับลำไส้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ก่อนจะเป็นขี้อย่างเงี้ยเหรอ
คือลำไส้แล้วก็ดีมันจะช่วงเนี้ยดี
ใช่
ก่อนจะเป็นขี้ไหม
ก้อน
ตอนเพื่อนให้กินเพื่อนไม่เห็นบอกเลยว่ามันมีขี้อ่ะ
มันอาจจะเป็นขี้ดีก็ได้
มันคือที่เขาไปทำแจ่วขมป่ะครับ
ใช่ใช่ดีใช่
ขี้เพี้ยหรือขี้อ่อนมาจากวัว เป็นขี้ที่ยังไม่ได้ดูดซึมผ่านกระเพาะของวัวมาอยู่ที่ลำไส้ แต่ยังไม่ถึงลำไส้ใหญ่ จึงสามารถนำมาทำอาหารได้นั่นเองครับ
นี่คือเอกลักษณ์ของลาบเหนือนะเพราะว่าอย่างลาบอีสาน
เขาจะมีแค่
เขาจะใส่แค่พริกป่น
ถูกต้อง
อันนี้คือพริกลาบของเหนือคือเขาผสม
เครื่องเทศ
เครื่องเทศสมุนไพร
ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนกรุงเทพบอกให้ชอบเพราะว่ามันมีความ
เครื่องเทศ
ของเครื่องเทศนักแม่น
โอ้พริกแกงมาแล้ว
ขาดมาได้คือขมิ้นเนาะอาหารบ้านเฮาถ้าเป็นหมูเขียดหมูกบนี่ขาดได้คือขมิ้นเนาะ
อย่างเมนูนี้เคยกินตั้งแต่เด็กไหม
เคยที่บ้านจะฮ้องว่าออกเขียด
ออกเขียด
แม่น
รู้จักเขียด
เขียดกบเขียดป่ะ
ใช่กบเขียดตัวเล็กๆที่อยู่ตามทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยเขาไปจับ
คั่วคำคำกลางคืออะไรนะ
แค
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 คืออะไรอ่ะ
แคคือผักแค
อ๋อผักแค
และนี่คืออาหารเหนือที่พาคนเหนือมากินจริงๆครับมีทั้งหมดห้าเมนูลาบควายดิบคั่วแคเขียดต้มยำกบแกงอ่อมเนื้อแล้วก็มีลาบหมูคั่ว
คุณเมนูอะไร
ลึกมากลึกมากอันนี้ลึกมากได้เลย
ถ้าเป็นกบอบไปสองอะนะมีกบหนึ่งเขียดหนึ่ง
อย่างผมไม่เคยกินมาก่อนเลยทั้งห้าอัน
เคยกินป่ะ
ลาบควายอร่อย
อ่ะควายเคยกินควายเคยกินควายเคยกินเคยไหมคนเหนือไม่หรอเราอะ
สักเมนู
อันนี้ลึกไปพี่โค้ด
ไอ้ก็ไม่กล้ากิน
เขาไม่กินเขียดไงเราก็ไม่กินเนื้อขนาดนั้นเนื้อเพิ่งมากินได้ไม่นาน
นึกถึงไอ้นี่อะไรนะยุเกะเหรอ
เออคล้ายๆยุเกะ
อ่ะวัวดิบอะเคยกินแต่ควายดิบ
แต่ควาย
ไม่เคย
ควายยัง
ตัดมาที่สั่งอาหารเหนือแบบคนกรุงเทพไหนมอสลองสั่งอะไรง่ายๆมาดูสิ
เดี๋ยวผมขอลองสั่งสัก สี่ถึงห้า อย่างดูครับเอาเมนูที่ตัวเองเคยกินก่อน
โอ้โหสบาย
อาเบส
อ่ะลองมาคนละคำเนี่ย
กินไหม
ไม่กิน
ทำไมอ่ะ
เอาคุณแม่เป็นคนเหนือไม่ใช่หรอ
แต่ที่แตงโมไม่ชอบอะเพราะว่ามันมีเครื่องเทศเยอะ
อ๋อเป็นคนไม่ชอบ
ใช่แตงโมไม่ชอบกลิ่นแบบแรง
ๆเข้าใจละ
อร่อยนะอร่อยหอม
ชอบเหมือนเหมือนรสชาติเมื่อสิบปีที่แล้วไหมจำ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไอ้มอส
ดอกเงี้ยวอะไร
เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้พวกที่มันเป็นรากไม้แบบดำๆมันคืออะไรอ่ะ
มันคือดอกเงี้ยว
กินได้นะ
กินได้
รู้อร่อยเชียว
แปลว่ามันชื่อว่าต้นเงี้ยว
น้ำเงี้ยวมาจากดอกเงี้ยว
แล้วดอกเงี้ยวอยู่ที่ต้นไหนต้นเงี้ยว
ต้นงิ้ว
ต้นงิ้วเอาไว้ปีน
ดอกงิ้วเป็นดอกของต้นงิ้วหรือเงี้ยวไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ที่สามารถนำมาทำอาหารกินได้นั่นเอง
อ๋อ
เป็นไง
อร่อยว่ะรู้แล้ว
อร่อยเหรอ
ที่เนี่ยไม่กินเพราะว่ามันแบบเหมือนมีน้ำมันลอยอยู่ข้างบนแล้วมันดูเลี่ยน
อ่า
แต่ว่าพอพอเปิดใจกินเฮ้ยอร่อยหอมหอมแบบหอมเลย
พูดถึงข้าวซอยไปแล้วน้ำเงี้ยวไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่เวลาคนกรุงเทพมักจะสั่งอาหารเหนือกัน คือเซตขันโตกรู้จักอะไรบ้างในนี้
ไข่ต้ม รู้จักเยอะ
ไข่ต้ม
ไส้อั่วไข่ต้มไอ้แคบหมู
พริกหนุ่มพริกหนุ่ม
พริกหนุ่มก่อนแล้วกัน
signature นะ
นี่นี่นี่
แต่นี่กินแบบคนกรุงเทพนะ
ทำไมอ่ะเอ้า
คนเหนือต้องอย่างนี้
เอามือ
อ๋อ
นี้เลยนี่
เหนือแต้แต้กาแบบนี้
อืมอร่อยนี่ชอบกินพริกพริกอ่องเพราะว่ามีหมู
เออ
ชอบกินเนื้อ
แต่อันนี้ไม่ชอบ
อันนี้ไม่ค่อยชอบ
มีแต่พริก
มีแต่พริก ตอนแรกอะนึกว่าเป็นอาหารใต้เป็นเหมือนแบบพริกแกงเหมือนแบบแกงคั่วอะไรพวกเนี้ยต้องกินคู่กับอะไรปะหรือไม่ต้องเลย
ไม่ต้องกินกับข้าวนี่แหละ
อร่อย
แหม่อาหารเหนือเซตแรกก็เห็นยังพอกินกันได้ รู้จักกันบ้าง แล้วก็เป็นเมนูยอดนิยมทั่วไปในกรุงเทพ แล้วถ้าลองให้เพื่อนมอสได้ลองกินอาหารแบบ deep deep ลงมา ที่คนกรุงเทพไม่ค่อยสั่งกัน และไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้น เพื่อนของมอสจะกินกันได้ไหม
เมนูแรกที่สั่งมาให้ลองกินคือลาบหมูคั่ว จริง ๆ แล้วก็กินได้ทั้งดิบกินได้ทั้งสุกเคยกินไหมครับลาบหมู
เคยกิน
เป็นไงเป็นไง
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
แล้วเพื่อนๆล่ะเคยกินกันไหม
แต่กลิ่นไม่เหมือนไม่เหมือนแบบลาบ
กินเป็นไงกินเป็นไง
เหมือนอาหารจีนนะปะพูดตรงเหมือน
เหมือนอาหารจีนอ๋อเหมือนพริกหม่าล่าคล้าย
ๆคล้ายๆอย่างนั้นนะ
หอมนะ
กินได้เหรอ
อยู่อ่ะ
งงงสุดๆอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ลาบเหนือกับอีสานนี่คนละทิศเลยนะคนละทิศเลยนะ
ใช่
ใช่
คนละทิศเลย
มันมีเครื่องเทศไงเครื่องเทศเยอะแล้วก็เหมือนแบบได้กินหม่าล่า
มันมีมันมันกลิ่นจีนๆอ่ะ
แต่เนี้ยเป็นเหมือนกันนะตอนกินลาบคั่วครั้งแรกอ่ะแล้วเราคิดว่าการสั่งลาบอ่ะมันต้องเผ็ดมันต้องเปรี้ยวดิพอเรากินเราก็ไม่ค่อยโอเค
เราไปจำมาเป็นลาบอีสานไง
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าพอไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยอร่อยแต่แค่แบบตอนแรกมันงง
ให้สองคนนี้ให้คะแนนสำหรับลาบคั่วหน่อยว่าให้กี่คะแนนสำหรับคนที่ไม่เคยกินเต็มสิบ
หกกลางๆนะ รู้สึกรู้สึกว่า
รู้สึกแปลก
อร่อยแหละอร่อยแปลกๆนิดนึงกลิ่นมันไม่ไม่คุ้นไหม
เออเอออ่ะแตงโม
ห้า
เฮ้ยทำไมอ่ะ
นี่ไม่กินอะไรที่มันมีกลิ่นแรงไง
อ่าใช่
แล้วมันก็เผ็ดด้วยอันนี้ไม่กินเผ็ด
เออมีอีกหนึ่งเมนูที่
อันนี้ไม่ไม่แปลกดู
ที่อยากให้ชิม
ไม่แปลกอยู่จับฉ่ายวะเนี่ย
อืมเหมือนจับฉ่าย
จับฉ่ายผักอ่ะ
เออลูกหลานคนจีนตั้งแต่เจ้าชาย
ใช่
ต้มผัก
จริงๆนี่ไม่ใช่จับฉ่ายครับมันคือจอผักกาดรสชาติจะออกเปรี้ยว
โอ้โห ยังมีอาหารเหนืออีกหลายอย่างที่คนภาคอื่นไม่รู้จักอีกเหรอเนี่ย
เปิดใจหน่อยดิวะเบส
เบสกินง่าย
กินหมูได้ไหม
แล้วก็ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าเหรอไม่รู้สึกเลย
จริงๆแล้วอาหารเหนือถ้าเป็นแกงส่วนใหญ่จะแกงกับปลาร้า
อ๋อเหรอ
ใช่เพื่อเพิ่มความเค็มไง
เหมือนต้มจับฉ่ายแต่นัวๆใช่ใช่
ใช่แล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆเดี๋ยวให้เบสชิมก่อนอ่าเบสชิม
เฮ้ยไม่แปลก
อร่อย
อันนี้ไม่แปลกไม่แปลก
ต้องต้อง
จับไข่นัว
ใส่ปลาร้า
สำหรับเมนูจอผักกาด
อันนี้โอเคอันนี้โอเคแปดแปดอยู่ได้เรื่องได้เรื่อง
สูงนะ
อร่อยนะ
แตงโม
เก้า
ว้าว
ชอบ
ครั้งหน้าถ้ากินอาหารเหนือจะลองสั่งไหม
สั่งสั่งสั่ง
ลาบคั่วกินไหม
คิดดูก่อนคิดดูก่อน ขอคิดดูก่อน
แตงโมไว้สั่งนะ
ขอคิดดูก่อน
นอกจากอาหารที่เป็นเรื่อง culture shock แล้วก็ยังมีเรื่อง culture shock ของคนที่เข้ามากรุงเทพใหม่ๆอีก
ตอนที่เข้ามากรุงเทพครั้งแรกมี culture shock อะไรไหมสำหรับเด็กต่างจังหวัดแบบเรา
พี่รู้สึกว่าบันไดเลื่อนที่กรุงเทพอ่ะ
ทำไมอ่ะเฮ้ยทำไม
เร็ว
มันเร็วกว่าที่เร็วกว่าที่อื่นเหรอ
อ๋อชลบุรีจะช้า
ใช่
ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย
จริงเหรอ
ใช่บันไดเลื่อนช้า
ชลบุรีมีแต่ฝรั่งอะช้าได้ยังไง
บันไดเลื่อนกรุงเทพเร็วกว่าต่างจังหวัดจริงเหรอ
แต่มันมีบางห้างที่มันเร็วมาก
นี่ว่ามันแล้วแต่ห้างที่ปรับแหละ
พี่เคยเจอบันไดเลื่อนที่ต่างจังหวัดอะเร็วมากบืนบืนบืนอย่างนี้เลยมีอันนี้ใครเจอเร็วช้าต่างกันลองพิมพ์มาบอกเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าเร็วถ้าตอนแรกๆที่เข้ามาที่กรุงเทพคนกรุงเทพเดินไว
ใช่ใช่
จังหวะการเดินมันจะต่างกันเลยคนเหนืออย่างเงี้ยคนต่างจังหวัดเขาก็เดินไปเรื่อยๆของเขาแต่คนกรุงเทพอะเห็นตามพวกแบบ บี ที เอส หรือถนนเงี้ยเขาจะเดินแบบสับ
ก้าวยาวแล้วก็สับด้วย
เหมือนแบบชีวิตชีวิตเขาเร่งรีบ
เร่งกว่า
ใช่
รู้ป่ะทำไมนี่ถึงคิดว่าใช่เพราะเนี่ยเคยมีเพื่อนอยู่ต่างจังหวัดแล้วมาเดินอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละเดินช้าทุกคนเลย
เดินไม่ทัน
ใช่แรกๆนี่เดินไม่ทันเหมือนกันเลยมีบันไดเลื่อนไหมตอนนั้น
ฮะ
เลยไม่มี
เลยไม่มีบันไดเลื่อนเหรอ
เลย
พอเลย
พอ
เลย
เลยไม่มีบันไดเลื่อนได้ไงสนามบิน
มีห้างปะ
ห้างทุกห้างชั้นเดียว
เฮ้ยทำไมมันตามอย่างนั้นล่ะ
เลย
จังหวัดเลยไม่มีบันไดเลื่อน
ใครอยู่เลยพิมพ์มาบอกหน่อย
ฮะ culture shock ของจริง
มันแค่ตอนนั้นอะเรามาฝึกงานใช่กับอีบัดดี้มาถึงตรงอ่อนนุชแล้วมันต้องเข้าซอยเพราะว่าไอหอที่เราเช่ามันอยู่ในซอยเราก็เลยเรียกวินไปว่าพี่ครับไปซอยนี้เขาพากูไปอีกซอยหนึ่งเหมือนเขาได้ยินเราแบบไม่ชัดหรืออะไรสักอย่างแล้วพอพอเรานั่งไปเท้าแล้วอ่ะเขาบอกสิบเจ็ดนี่วะเขาก็บ่นว่าเนี่ยที่หลังบอกให้มันชัดๆแล้วก็วนกลับมาส่งอีกซอยหนึ่งโดนไปเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
สามร้อยบาท
เดี๋ยวแค่เข้าซอยอะนะ
เออ
โธ่เอ็นดูน้องมอส
บ้านนอกเข้ากรุงขึ้นวินเราก็ไม่ทันได้สังเกตเออ
ไอ้หนุ่มเหนือโดนคนกรุงเทพหลอก
โดนไปสามร้อย
มันผ่านไปแล้วมันผ่านไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผ่านมาแล้ว
แล้วคนกรุงเทพมีไหมเวลาแบบอ่ะมึงเลือกสักจังหวัดหนึ่งก็ได้ที่แบบไปต่างจังหวัดแล้วรู้สึกว่าแปลกจากกรุงเทพ
ลำปางนะเหนือเนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
ม้าเยอะไงไปถึงกูก็ต้องระวังขี้ม้าระวังรถเข็นอีก
แล้วมีสักแวบหนึ่งไหมที่คิดว่าคนลำปางเขาไม่ขับรถเขาขี่ม้า
อาจจะมี มันก็มีรถไงมันก็แบบเห็นรถแต่ละคันใช่ไหมล่ะแต่ว่ารู้สึกว่าทำไมเมืองนี้ม้าเยอะจังวะ
ดูฝั่งกรุงเทพกินไปแล้วเราลองมาดูฝั่งเหนือกินกันบ้าง
วิธีกินมีไหม
มี
กินยังไง
ปั้นข้าวเหนียวกลมๆได้แล้วก็
ๆปั้นข้าวเหนียวกลม แล้วก็ใช้หัวแม่มือก
ดตรงกลางให้
กดตรงกลางให้เป็นหลุม
เป็นหลุม
ลงไป
ใช่
นี่แบบนี้
อ๋อเหรอ
โอมากาเซ
ใช่แล้วก็กุ้ยครับภาษาเหนือเขาเรียกว่ากุ้ยลาบหัวแม่มือกดกับลาบแล้วเอามาหนีบกับข้าวที่เราทำเป็นหลุมไว้ นี่ก็จะได้แบบนี้
มาลองเตอะขอว่าลำขนาด
โอ้นี่อันนี้องค์เขาลงควายนอนของแท้
ต้องหัวมือแดง
ไปเริ่มครับ
ต้องคนกับผักเลย
อันนี้น่ากิน
มะแขวนดองน้ำปลาม
ะแขวนดองน้ำปลา
เป็นเครื่องเทศของทางเหนือที่กินกับลาบไม่ใช่กินก็คือทำเหมือนเมื่อกี้ทำเหมือนทำทำเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่าเราจะ on top ข้างบนด้วยมะแขวน
รสชาติซ่าหูแต่อร่อย
อร่อย
ไปเมนูต่อไปดีกว่าคั่วแค
เขียด
ผมไม่ได้กินหลายปีแล้ว
เอานะ
หอม หอมเครื่องเทศหอมผักแล้วก็กินกับผักหลายๆชนิดหอมมาก อร่อย
เคยได้ยินมาก่อนเลย
เพิ่งเขียดกินเขียดด้วย
เขียดเขาไม่ได้ใส่เป็นตัวนะเขามาลาบก่อนลาบทั้งกระดูก
อ๋อก็จะกรุบ
ใช่มันจะกรุบกรุบเหมือนเรากินแบบไก่ไม้ไผ่ใน
ไก่ไม้ไผ่
เออใช่
เออเหรอ
feel นั้น feel นั้น
คือสับป่ะ
ใช่
มาสับรวม
คนเหนือเขาจะชอบสับทุกอย่างเลยเป็ดก็จะสับอะไรก่อนเอาไปลาบจะเอามาสับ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 
แต่ว่าก็ดูกินง่ายถ้าไม่ได้มาแบบชัยโย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปสับไม่เห็นตัวแล้ว
ฟังแล้วมีใครอยากลองกินไหมครับแต่โฆษกขอผ่านเลย
เมนูต่อไปดีกว่า
ยำกบ
ยำกบอ่ะนี่ ทุกคนดูชิ้นนี้ ดู หอมพริกลาบมาก เพราะเขาเอาไปเจียวกับน้ำมันแล้วก็เอาไป พริกลาบมาผสม
ยำยังไงมันเป็นซุปไหมหรอ
ใช่คือเขาเอาเหมือนประมาณว่าเอากบใช่ไหมเอาไปคั่วก่อนคั่วกับเครื่องแกงจริงๆเมนูนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
ชื่ออะไร
โตยาโกะ
ต้มยำกบ
เออมันคือจริงๆต้มยำกบต่อไปลาบคั่วอ่ะลองมาชิมลาบคั่วที่เหนือดูซิว่าจะเป็นยังไง แค่น้ำก็ฟินแล้วลาบคั่วเหนือสิ่งที่แตกต่างแล้วผมรู้ได้เลยว่าเนี่ยคือคนเหนือทำคือก่อนที่เขาจะเอาลาบไปคั่วครับมันจะเป็นลาบดิบก่อนใช่ไหมสมมติว่าลาบควายที่เรากินลาบดิบเขาเอาน้ำมันแล้วก็กระเทียมเจียวก่อนแล้วค่อยเอาลาบดิบลงไป ใช่มันก็กลายเป็นว่าลาบอ่ะกลายเป็นลาบคั่วให้มันสุกแต่ว่ามันจะได้ความหอมของกระเทียมเจียวที่เราเจียวไปก่อนอันนี้ต่างจากลาบคั่วที่กรุงเทพ ลาบคั่วที่กรุงเทพจะไม่ค่อยใส่น้ำมันเจียวก่อน
ก็คือเอาเนื้อลงไปเลย
ใช่มันหอมกระเทียมเจียว
หอมพริกลาบ
หอมพริกลาบหอมเครื่องเทศ
มื้อนี้เท่าไหร่
ทุกจานห้าสิบบาทยกเว้นลาบคั่วหกสิบ
ไม่เกิน
ก็ประมาณสามร้อย
ไม่มีทางเลยกบกบเขียดกบเขียดควายอย่างเงี้ยไม่มีทางห้าสิบหกสิบเลยไม่มีทางเลยแบบ
ส่วนราคาอาหารเหนือที่กรุงเทพราคาจะแตกต่างกันไปครับข้าวซอยไก่หนึ่งร้อยเก้าบาทขนมจีนน้ำเงี้ยวหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทน้ำพริกอ่องหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทและเซตเมนูยอดฮิตขันโตกราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับแล้วเพื่อนๆที่เป็นคนเหนือราคาปกติกินเมนูอะไรกันหรือมีเมนูไหนเด็ดๆที่อยากจะแนะนำให้ไปลองกันบ้าง
คือสำหรับคนที่เพิ่งเปิดใจ ให้กับอาหารเหนือเซอร์ไพรส์ในหลาย ๆ เมนู อย่างวัตถุดิบบางอย่างอะเราอะกินอยู่แล้ว อย่างกบอะไรเงี้ยเขียดเงี้ยกินได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าอย่างตอนที่ไปกินลาบควายครั้งแรกอะตอนรู้ว่ามันเป็นควายอะก็มีความแบบเราเห็นเขามันขึ้นมาเลยนึกออกปะ
อืม นึกภาพตาม
เรา
เห็นภาพเห็นภาพ
เราแบบว่าเขาไถนาให้เราแล้วเรายังกินเขาอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่แบบพอลองกินจริงเออมันมันก็อร่อยดีแต่แต่อาจจะไม่ได้แบบถูกปากเราขนาดนั้นแต่ว่า
อืม อืม
อืมอืมอืม
นี่ว่ามันน่าน่าสนุกดีในการที่เราแบบถ้าไปต่าง
เออ
ได้ลองกินใหม่ๆ
จังหวัดควรไปควรลองควรลองอะไรที่มันแบบ
อืม
ต้องลองเลยแหละ
แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมไอของเจต้องปรับ mindset ใหม่ละว่าอาหารเหนือไม่ได้มีแค่แคบหมู
เออ
เออ
ไอโอ
ไส้อั่ว
เออ
แกงฮังเล
อืม
ของไอชอบบรรยากาศ คือมันเห็นต่างกันมากเลยอะแบบ
อืม อืม
จริง
ต่างจังหวัดมันมีความ lively อบอุ่นเนาะแต่ว่าเมื่อกี้พอร้านอาหารนะแม้จะเพื่อนที่เราสนิทอะก็ยังมีความแบบเป็นร้านอาหารอะเออ
อ่าอ่าอ่า
ในเมืองเนาะ
มันมีจานมันมีช้อน
มันจะไปจก
เออเออ
ส้อมมันมีเอออะไรที่
ไปอะไรมันก็
ไม่ได้อารมณ์มันไม่ได้
มันทำให้แบบ คนละอารมณ์เลยอะ
แจ๋วว่าอิจฉาว่าร้านนั้นน่ะ
เออ
จะบอกว่าร้านที่ไปของภาคเหนือระหว่างที่เราถ่ายกันอยู่เขาก็จะชอบมาแบบเอ้ยเป็นไงลูกอร่อยไหม
เออเขา
ถามเป็นภาษา
ใช่มัน
มาคุย
เหนือ
มีอะไรแบบเนี้ย
อ่ะมันจะมาคุย
แล้วด้วยความที่ว่าเราเป็นคนเหนือเหมือนกันีเงี้ยเราไปกินหรือว่าเราไปขอดูนั่นด้วยเขาก็แบบเต็มใจตลอดทุกอย่าง
โอ้โคตรด ใช่
อ่า
มันเหมือน
ผัก
อืม
feel กินข้าวแบบที่
จะหยิบผักหยิบอะไรเขาก็
ใช่
บ้านอ่ะ
มีให้ใช่ไหม
ก็เหมือนว่าเราเป็นแบบญาติคนหนึ่งของเขาแล้วเขาแบบอยากดูแลเราเหมือนลูกเหมือนหลาน
เอ
เออเออเออจริง
เออ
อ
จริงจริงกรุงเทพขาดกินอาย
แจ๋วเดี๋ยว
ใช่
นี้
ถ้ามีโอกาสไปพี่ไปร้านนี้แน่นอน
ได้แนะนำเลยครับ
เนาะ แล้วก็ใครมีร้านเด็ดๆต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือลองบอกหน่อยจะส่งมอสไปกินอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้
อืม อืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับส่งการบ้านตอจอวอนะครับผมใครที่อยากจะให้ไปจังหวัดไหนบ้านคุณมีอะไรสนุกสนุกก็ลองคอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวผมจะไปพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นเองครับ
นั่นแหละ
เออ
สนับสนุนโดย เดอะธนาลัยเกาะเต่า ให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ พบกับความสุขของการพักผ่อนอย่างแท้จริง